สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ่าวต้นพามาดูนี่ครับ ที่ทิ้งของเข้าบ้านเขานะครับผม อันนี้ก็จะทิ้งพวกประเภทพวกขวดแก้วนะครับ อันนี้ครับ เป็นพวก เสื้อผ้าครับผม เป็นพวกเสื้อผ้าเหมือนว่าของที่เอาไปรีไซเคิลได้หรือว่าของที่ยังใช้งานได้นะครับ เขาก็จะมาทิ้งถังสีเขียวแบบนี้ครับ นี่บ่าวต้นขี่รถผ่านมาเจอ โอ้มีแต่เสื้อผ้าเต็มเลยนะครับ พี่น้อง เสื้อผ้าเต็มเลยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ผมบ้านเขาไม่หวงนะครับ ในตู้นี้ในถังนี้น่าจะเต็ม อันนี้ก็เดี๋ยวบ่าวต้นจะลองเลือกดูว่ามันมีตัวไหนที่พอที่จะ ใช้ได้เปล่านะครับ บ่าวต้นเห็นไว้แล้วล่ะ นี่ครับพี่น้อง มันมีเสื้อดีๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ กางเกงนะครับพี่น้อง เอาทิ้งแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ครับ พอใส่ได้อยู่นะครับ เอาไปใส่ไปทำงานนะครับ พี่น้อง ได้อยู่บ่นี่ ได้อยู่นะบ่าวต้นวะ สูสีครับผมน่าจะได้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปซักเอาครับ เอาไปซักแล้วก็เอามาใส่ไว้ทำงานครับพี่น้อง เต็มอยู่พี่น้องนี่ เสื้อผ้าบ้านเขาทิ้งแล้วนะครับ โอ้อันนี้ไม่ได้ครับ อันนี้ไม่ได้พี่น้อง ตัวเล็กไปครับพี่น้อง นี่ครับเสื้อ น่าจะตัวเล็กไป โอ้เสื้อยีนอย่างดีครับพี่น้อง แจ๋วเลยครับพี่น้องนี่ เสื้อยีนบ้านเขาอย่างดีเลย ทิ้งนะครับผม กลิ่นยังหอมๆอยู่เลยครับพี่น้อง โอ้ ถ้าจะได้การครับตัวนี้ บ่าวต้นจะเอาไปซักครับ เอาไว้ใส่ไปทำงานครับพี่น้อง